อนนี้มันยังไม่มีรั้วอะไรยังดูเหมือนแบบว่าเป็นอาณาจักรนะครับ
ฮ่าฮ่า
นิดหนึ่งมา
ได้ได้สิ
วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีไอเดียอะไรบางอย่างมาฝากด้วยเชิญเลยครับ วันนี้เรามาพร้อมกับสถาปนิก แล้วก็คนนี้ คนนี้นี่เวลาเวลาคนถามผมบ่อยๆนะว่าหญ้าเทียมปูแบบไหนอะไรยังไงนี่คนนี้ คนนี้เป็นคนรับผิดชอบหญ้าเทียม <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปูหญ้าเทียมด้วย
ปลูกต้นไม้ครับ
ปลูกต้นไม้ใหญ่ข้างหน้านะครับ เป็นหลุม ไม่ได้ไว้สำหรับฝังพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> นึกว่าจะเอาไว้ฝัง อ่าเพราะตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีต้นไม้ใหญ่ข้างหน้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปนะครับ แล้วระยะข้างบนกับตรงนี้มันต่างกัน แปดสิบ เซนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น slope ค่อยๆไหลขึ้นไป ทางเข้าบ้านอยู่ด้านนู้น แต่นี้จะเป็นทางเข้าส่วนกลาง
บ้าน
สำหรับที่เราจะขึ้นบันไดเนี่ยไปชั้นสอง
ครับ
ตอนนี้นี่กำลังจะทำด้านหน้าเนาะ แต่ว่าประเด็นหลักตอนนี้นี่เราเลี้ยวไปดูด้านข้างเพื่อไปดูที่ปูหญ้ากันนะ
ครับ
เข้าตรงนี้กัน
ใช่ครับ
อันนี้คือโซนห้องหมา ซึ่งสิ่งที่เราดีไซน์ไว้ก็คือตอนเช้าๆเนี่ยนะ เราจะสามารถปล่อยเขาออกไปวิ่งขับถ่ายได้ด้านนี้ตามมา อันนี้เป็นประตูที่จะปล่อยเขาออกไปรั้วเรามีแค่นี้นะฮะอ่าอันนี้เป็นประตูที่จะปล่อยเขาออกไปขับถ่ายตรงนี้รั้วเราจริงๆมีแค่ที่เห็นจะตกใจเราไม่ได้มีที่ทุ่งกว้างสักขนาดนั้น อันนั้นเป็นของชาวบ้านเรายืมเป็นวิว ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่เราจะเริ่มปู คือพื้นที่ตรงนี้ครับโตที่เราคุยกันเอาไว้อะส่วนด้านหน้านั้นเป็นสวน แล้วตรงนี้
ใช่ครับ
กระเถิบเข้ามาประมาณเมตรเมตรหรือสองเมตร
ประมาณเมตรครึ่ง
อ่าประมาณเมตรครึ่งเราจะกั้นรั้วเป็น private zone ด้านนี้ ที่จะปล่อยให้หมาวิ่ง แล้วตรงนี้เราจะปูเป็นลานมาจนถึงตรงนี้ ทีนี้การปูหญ้าเทียมเนี่ย
แนวนี้
ตอนแรกเลยเราก็นึกว่าถ้าเกิดปูบนปูนมันก็ง่าย แต่ว่าในแง่ของการที่มันจะก่อให้เกิดปัญหา เพราะเราต้องการให้หมามาขับถ่ายบนนั้นมาวิ่งยังไงเขาก็ต้องฉี่บนนั้นอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้กลิ่นมันฝังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จูนก็เลยแนะนำว่ามันไม่ต้องเทปูน แต่ว่าจะใช้วิธีเขาเรียกอะไรนะ เอาหิน
ใช้หินฝุ่นนะคะ
หินฝุ่น
มาปรับ
หินฝุ่นมาเขาเรียกอะไรมาปูเพื่อปรับพื้นที่
ใช่
แล้วมันมันจะส่งผลต่อต่อเขาเรียกอะไรนะ
มัน
การซึมน้ำยังไง
มันก็เหมือนเหมือนดินปกติอะค่ะก็คือเวลาฝนตกลงมาหรือน้ำอะไรเงี้ยมันก็ลงหลังหลังหญ้าหลังดินลงพื้นไปมัน
แต่ว่ามันจะแข็งแรงกว่าพื้นดินคือมันจะไม่เละเทะไม่
ระบายใช่ ไม่เละค่ะไม่ไม่เป็นคลื่น
ไม่ อ่าไม่เป็นคลื่นแล้วก็จะไม่มีดินโคลนทะลักขึ้นมาเหนือ
อืม
อ่าฮะ
หญ้าเพราะเอาหินฝุ่นเนี่ยปูหนาพอสมควรนะทั้งทุบทั้งบดอะไรว่าไป
ค่ะ ใช่
ทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับโต
ครับ
สิ่งที่อยากให้มาคุยกันก็คือว่าโอเคให้เรารู้ area ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบของ ของท่อระบายน้ำอะครับ
ครับ
มันอยู่ริมรั้วทั้งหมด
ท่อระบายน้ำอยู่ริมรั้วห่างจากรั้วประมาณแปดสิบเซน
ช่วงที่เราปูหญ้าเทียมอะเราเราจะปูยังไงฮะโตต้องปู slope แบบนี้ป่ะ
เราปรับหน้าดินเราปรับหน้าดิน
เออ ปรับหน้าดิน slope ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้
ถ้างั้นต้อง slope ออกข้างนอก
ลง slope ลงทางนี้
slope ออกข้างนอก
ใช่
แล้วตรงช่วงนั้นเราจะมีท่อ
ใช่เราอาจจะต้องทำรางรับน้ำไว้อย่างนั้น
อ่าทีนี้ตัวไปเล่นกระโดดเชือกกับลูก เขากำลังวัดพื้นที่กันอยู่ ฮะ ฮะ ตรงนี้พี่มีดินไว้หน่อย แล้วฝั่งนี้พี่เป็นกระถางเพราะทางเข้าที่จริงอยู่ประมาณนี้ โตมันจะขึ้นไปสุดเลยถูกป่ะอิฐอะ
ใช่ครับ ถูกเลยครับ
ไอ้ที่เว้นช่องว่างอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นช่วงของฝ้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะมีเห็นแค่ตัวปั๊มชุดอยู่ใต้เครื่องแค่นั้น
ครับ
นอกนั้นก็จะของขึ้น
ครับแต่เครื่องจริงๆก็หน้าตา